งวดก่อนนะสาม
สวัสดีค่ะช่องแม่ดาวกกอกนะคะ
เลขท้ายสามตัวลอตเตอรี่ได้บอกตรงได้ที่บอกอยู่มัน เออมันออกสามตัวลอตเตอรี่เลยนะ
อันนี้มาขอมาขอพรนะคะ คือ
อ๋อ
เขาได้โชคไปแล้วเนาะก็เลยมาขออีกนะคะ
อ๋อเขาได้โชคแล้วครั้ง
มาขออีกรอบนึงค่ะ
ก่อนนะคะ รอบนี้ก็จะมาเอาโชคอีกนะคะอ่ะ
แล้วว่าสิมาขอให้มื้อนี้
อ๋อ คุณรัชดาค่ะไม่ถ่าย ไม่ถ่ายเขาค่ะจ้าไม่ถ่ายแล้วค่ะเลิกถ่ายเขาแล้วมาถ่ายไอ อ่านี่เรามาดูนะคะ ว่าจะได้ตัวไหนนะคะ คือมาขอโชคนะคะ ตอนนี้นะคะ มาลุ้นกันนะคะ ไม่มีใครถ่ายนะคะแม่หนิงค่ะโอ้
สายบุญสายองค์ปู่พญานาคค่ะ
ค่ะไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยจ้า
เบิ่งให้ผมดูจะเป๊ะเดี๋ยวไปปุกๆยายนั่นก่อน
คุณใบคุณทองใบนะคะ ก็เสีย เนาะ
เขาแค่มาไหว้ขอพรเนาะ
แม่ผู้ใหญ่ไม่ดูเลยว่าเขาเคยมา
มานั่งอยู่ที่ร้านเหมือนเดิมเนาะ
เป็นลมเยอะไม่ได้นะครับ เดี๋ยว
อ้าว เขายกอะไรมาอีกแล้วเนี่ย ย้ายบ้าน
เราก็ไม่ถ่าย
ดูบรรยากาศยามเย็นไปเรื่อยๆเนาะ
คุณแม่คนนี้ก็เคยมาครั้งหนึ่งแล้วนี่ เนี่ย คุณแม่คนนี้ก็เคยมาครั้งหนึ่งแล้ว วันที่แม่คำใสร้องไห้หน้าลานหลวงปู่
นี่นักข่าวก็มาค่ะ
ครับ
นี่ก็บรรยากาศ ยามเย็นก็คึกคักนะคะคึกคักด้วยเหล่า YouTube แล้วก็นักข่าวเนาะ สวัสดีนะคะทั้งสี่ท่านนะคะ ขุนโพนชายอ๋อขุนโพนชาย มาช่วยแม่ดาอีกแล้วนะคะขอบคุณค่ะ ดันดันดันจ้าขุนโพนชายเป็นยังไงเนาะถึงไหนแล้วเนาะ ข้ามน้ำข้ามทะเลหรือยังแม่ดายังไม่ทันได้ข้ามเลย แม่ดาให้ลูกสาว ติดต่อนกใน ไลฟ์ แม่ดาให้ลูกสาวติดต่อนกในไลฟ์หรือ หรือเฟซบุ๊กก็ได้ นะจ๊ะ ส่งแว่นสายตาไป ให้ เลือกใส่ สบาย อันเลย อ๋อ หลายๆอันเลยอ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ติดต่อทาง เฟซบุ๊ก หรือว่าติดต่อทางไลฟ์ไลฟ์สดบอกคะ ก็
เขาลุมถ่ายผมไม่รู้
ก็แวะเข้าไป ช่องแม่ดากกอกนะคะ
ผมกำลังยกร้านอยู่ครับ แต่ว่าเขาถ่ายอะไรกันผมผมมาถ่ายด้วย ครับ
เขาเคยมา
แล้วใครครับอยู่ตรงนี้ใครใครครับ ใครเนาะ
ไปแล้ว ไปแล้วบอกยังอยู่ในรถค่ะ แต่แม่ผู้ใหญ่บอกว่าไม่ไปสนไม่ต้องไปสนใจครับไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายเราก็เลย
ป้าดาเป็นไงบ้าง
คะ
เป็นไงบ้าง
ก็ดู
ดำนาหรือยัง
ยังค่ะ
ยังตกกล้ายัง
ตกแล้วแต่วันนี้ไปหว่านอีกรอบหนึ่ง
โอเคครับป้าดา
ค่ะ
จุดธูปตรงนู้นนะจ๊ะยาย เขาไปจุดธูปตรงนู้นนะจ๊ะ หนูเดินผ่านหน้าบ้านเขาจุดธูปแล้วเขาบอกว่า จุดให้ไอ้อะไรนะเขาบอกว่า ให้พระแม่ธรณีเขาอนุญาตแล้วนอนหลับสบาย จุดธูปไอ้นี่ทีอันนี้ทีแล้วก็เอาโต๊ะมาตั้งด้วยหนูกับ <laughs> หนูกับน้องไปเดินดูหนูไปถามเขาทำอะไรคะ
คนที่มาสองคนไม่รู้ คนที่มาบอกว่าเรื่องที่ดิน
อ๋อเขามาขอที่ที่พักจะได้อยู่สบาย เขาก็ต้องจุดธูปไหว้เจ้าที่ก่อนว่าเขามานอนพักที่นี่
นั่นแหละอันเนี้ยที่
ค่ะ
เมื่อกี้หนูเห็น
นี่นะคะ ก็คึกคัก ทั้งนักข่าวทั้ง YouTube ทั้งสายบุญ
ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาแล้วเราจะเอา น้ำมะพร้าว
ใช่ไหม
อัน อันไหน อันไหนชัด ที่สุดก็เก็บไว้ใช้เอง ที่นี่แว่นสายตาดีๆไม่ ไม่ ไม่แพงค่ะอ๋อเหรอคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณคุณนกนะคะ ที่ใจดีมีจิตใจเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอ้มีคนสวยขี่จักรยานด้วยนะคะ นี่โพธิก็มา นี่คือรถในโพธิเนาะ นายโพธิจะไปดูเรื่องจริงว่ามันเป็นยังไงมายังไงทำไมคนมาเยอะแยะเนาะ นี่ก็เวลาจะมืดแล้วนะคะแต่ยังมีผู้คนมากมายเลยนะคะมา ก็เห็น รถนักข่าวหรือว่ารถใครมากันเยอะแยะเลยค่ะ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนาะนี่ก็มาจอดอีกแล้วนะคะรถตู้นะคะ หน้าบ้านลุงก็คงยังเงียบอยู่ค่ะ นี่ก็ให้ดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ ให้ดูบรรยากาศยามเย็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นเนาะ ไปไหนมาไหนมาทำอะไรยังไงแต่เราก็จะดูไกลๆค่ะ
สายไหนเป็นสายอะไรไหน
จะส่งไปที่ไหนดี อ๋อส่งไปที่ไหนดีล่ะคะ ส่งมา ส่งมา บ้านเลขที่แม่ดาก็ได้ค่ะ
ต่อมันขึ้นแบบนี้แล้วมันจะเป็นอีกไหมเนี่ย
บ้านเลขที่ของแม่ดาก็จะมี
มันจะเป็นอีกไหม
สะดวกคุณสะดวกส่งมาทางไหนล่ะคะ กกอกกกตูมก็ใกล้เคียงกันค่ะไม่ไม่ไกลค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ